นั่น พูดนะ
หน่วยนี้พอได้อยู่
โอ้ยงาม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  โอ้สุดยอดนี่แหละครับผลพลอยได้หมายถึงว่า อยู่ตามไร่ตามนาเนาะ บักปลูกบักม่วงบักแอวไว้ก็ มีอยู่มีกินพี่น้องบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะ หมู่เพิ่นก็ปลูกเฮาก็ปลูกกัน ต่างคนต่างปลูก มันก็มีอยู่มีกิน นั่นโอ้สองหน่วยนี่แฮงงามเลยวะเนาะ สองหน่วยนี่แฮงงามเลยวะ ห่อไว้ทั้งโอ้ เอา มื้อนี้ ลุงอ๊อดได้มีโอกาส แวะเวียนมาหาหมู่พวกเก่าเนาะ หมู่พวกสมัยเรียนหนังสือนำกันนะครับ ผู้หมวดรถ ปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นติดผู้หมวดแล้วครับพี่น้อง หมู่เดียวกันที่ เรียนหนังสือนำกันตั้งแต่ป.5 ป.6 เนาะ ชาติศรีสมบูรณ์นี่บ่มีป.5 ป.6 มีฮอดป.4 ครับก็เลยจำเป็นต้องไปเรียนย่างไปเรียนที่ถนนดังมีฮอดป.7 ครับ นี่แหละรุ่นเดียวกันที่เรียนหนังสือมานำกันเนาะ มื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมมาเยียนแกแล้วก็สิมาขอ เยี่ยมเยียนสวนแกจักหน่อยว่าแกเฮ็ดอิหยังไปแน่แล้ว มาปักหลักอยู่ไร่อยู่นานี่ มีหยังที่ อยาก ให้เบิ่งให้เห็นเนาะเป็นสระเป็นสาปลาเป็นต้นไม้ต้นไหลมันนั่นแหละครับ นะหลายสิ่งหลายอย่างที่แกเฮ็ดไว้เนาะ เดี๋ยวผมก็สิพาเขาไปถาม สารทุกข์สุขดิบ กับผู้หมวดจักหน่อยว่าแก ปัจจุบันนี้แกได้ เฮ็ดอิหยังแหน่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่า ไร่นาสวนผสมเนาะ ก็เข้ามา เป็นอยู่เป็นพื้นที่อยู่กลางครับอยู่กลางทงเลย ทางเส้นเข้ามาก็คันสุว่า บ่โทรหากันหรือบ่นั่นก็มาบ่ถึกผมก็สองรอบเพื่อกันคนที่มาถือก็ได้เนาะ <laughs> สองรอบสามรอบคนที่มาถือ เนี่ยสาน้ำแกครับ ต้นไม้ต้นไหลก็เป็นตาอยู่เด้ ปลูกหลายปีแล้วละใหญ่แล้ว เฮียนซานมันซองก็เริ่มสิสร้างแล้วครับลงโซลาร์เซลล์ไปแล้วนะนี่บ่อน้ำโซลาร์เซลล์มัน ลงไปหลายบาทกันครับ3แผงมื้อนี้บ่ธรรมดาเด้ แสงแดดมา น้ำมาครับ แสงแดดมาน้ำมามีถังสต็อกน้ำ อย่างดีเนาะพี่น้อง เนี่ยบ่อเพิ่น นี่ครับ ค่าขุดเจาะก็บ่กี่ตังค์ดอกแต่ว่า ก็หนักหน่วงกันละเนาะ ก็มี แผงควบคุมแล้วก็แผงใหญ่ตัวนี้ก็รับแสงให้แค่3แผงเนาะ ใส่น้ำได้โอใส่น้ำได้ ทั้งมื้อหมายถึงนะ ยังมื้อยังค่ำครับ แกกำลังสั่งเฮียนสั่งซานแกเนี่ยก็ สิแอมสิหยังก็น่าสิขยับขยาย นอนพูนมั่งนอนพีมั่งเนาะ หมายถึงอยู่บ้านนะบ้านกับน้าครับ อ่ะเดี๋ยวเขาเข้าไปข้างในนี่ ไป ถามสารทุกข์สุขดิบแกจักหน่อยว่าเป็นจังไดอยู่จังไดเนาะโดนๆแวะเวียนมาหากันทีนึงครับบ่ได้เห็นกันดูสมัยกับแกเนี่ย แต่สมัยเรียนหนังสือนำกันแกสูงเนี่ยคนผู้นี้สูงขาวครับหมวดรถนี่ สูงขาวครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวลุงอ๊อดสิพาเขาไปถามสารทุกข์สุขดิบแกเนาะ โอเคครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวไป ถามสารทุกข์สุขดิบแกจักหน่อยว่าแกอยู่เย็นเป็นสุขแบบไรเนาะบ่ได้พ้อกันโดนแล้ว สมัยเรียนหนังสือนำกันก็เป็นหมู่พวกเดียวกันที่ร่วม ห้องนำกันเนาะ ให้อาหารปลาครับ สวัสดีครับผู้หมวด
ครับผมสวัสดีเพื่อน
โอ้ย
ไปจังไหนมาจังไหนเนี่ย
เอาก็มาหามาเยี่ยมมายามตัวเนาะว่า เป็นจังไดเนาะไรนาสวนผสมเพิ่นโอ้คือเม็ดใหญ่แท้ อาหารหยังเนี่ย
อาหารปลา
อาหารปลา
สูตรพิเศษ <laughs>
โอ้สุดยอดครับ นี่แหละ
เลี้ยงปลาไว้ปลานิ่นปลาตะเพียน
โอ้หลายยี่ห้ออยู่ปลานี่เนาะเบิ่งลักษณะแล้วหลายยี่ห้ออยู่
ปลานิ่นปลาตะเพียนปลานวลจันทร์ปลาทับทิม
โอ้ มื้อนี้มื้อหยุด
หยุด
มื้ออิหยังก่อนวันหยังก่อนสัตว์มงคลติ
วันฉัตรมงคล
ฉัตรมงคล โอ้ บัดนี้ก็คือว่า มาปักหลักอยู่บ้านมา สร้างมาแปลงอยู่บ้านนี่คือแน่นอนแล้วแม่นว่า
แม่น
บ่ไปไสมาไสแล้ว
บอกไปใส่แล้วปักหลักแล้ว
ปักหลักแล้ว
ทำอาชีพนี่ละ
อาชีพเสริมของเฮาบ้านเฮาก็คือเกษตรกร
ชาวนาชาวสวนนี่ละ
ชาวไร่ชาวสวนเฮานี่แหละเนาะ
เสริมเฮาแม่น
ตอนนี้ได้สร้างหยังไว้แน่หรือว่าปลูกหยังไว้แน่ตั้งแต่เริ่มต้นมานี่
นี่ก็มี พวกกะ บักม่วงแล้วก็ยางนาแล้วก็อินทผลัมจัก
เดี๋ยวเบิ่ง
2 3 12ประมาณ12ต้น
ต้นไม้แล้วหลายยี่ห้ออยู่ดอกเบิ่งทรงเนี่ยเดี๋ยวเฮาค่อยสำรวจเนาะสำรวจไปเลยเนาะ
ครับครับ
ว่ามีหยังที่เป็นจุดเด่นแน่ที่สร้างสรรค์มาสำหรับเกษตรกรเศรษฐกิจพอเพียง ไร่นาสวนผสมนี่เขาว่า
แม่นไรหน้าสวนผสม
ไร่นาสวนผสมอันชีวิตพอเพียงกับว่าโอ้ปลา ขาวตะเพียนนี่เนี่ย ขาวตะเพียนติ
ปลาตะเพียน
พุ่นน่ะโอ้ ใหญ่ๆตัวนี้แต่วิวเนี่ยกำลังหนึ่งแซ่บครับ เนี่ย โดนๆนานที่ได้แวะเวียนมา เยี่ยมเยียนหมู่พวกเทื่อนึงก็เลยถือโอกาส ถามสาวสุริบแล้วก็มีคลิปมีหยังไว้ถ้าไปอ้างพี่อ้างน้องเห็นไหม มันก็ต้องเป็นสั่นแม่เพราะว่าการเรียนรู้เกษตรกรเนี่ยมันก็บ่ได้ไปนั่งเรียนในห้องคือยังเฮาอยู่ป.1 ป.2 เนาะ
แม่น
สมัยตะกี้อยู่ชั้นป.5 ป.6 นี่โอ้ย่างแต่บ้านสาดสีจนมาฮอด ดอนดังกนนดังกันล้อบางทีเจ้า แม่นบ่
แม่น
ขาวจากภาคแล้วย่างลงทงอ่ะ <laughs> โดนๆมาพอกันถึงนี่แล้วบัดเนี่ย โอ้ป่าไปเนาะ ลงตะโดดมาคือเป็นพอพันธุ์อยู่กับสวนนี่อยู่กับสารนี่เลย
เอาซื้อถุงเขามาลง
มื้อนี้กาว่าเดือนใจเดียวเดือนเลยนะปลามื้อนี้นี่
ปลานี่ก็ได้ประมาณนั้น
เอ้าปลาสีชมพูปลาอย่างนั้นน่ะทับทิมดิ
ปลาทับทิม
โอ้ ผสมกันเลยตัวนี้อยู่เลยเนาะ
สม
โอ้ผสมกันเลยว่ะ ทับทิมปลาขาวปลานิล หัวแดงไปไล่บัดนั้น โอ้มันจะโตพอกินตัวนี้ไหมเอาขึ้นเดียวไปให้น่ะ
ยัง
ที่ โอ้ โอ้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเขา ค่อยสำรวจสวนเบิ่งว่าเข้าไปทางไหนเบิ่งว่าเป็นจังไหนเนาะ เพราะว่า มาฮอดหมองฮอดบอนแล้วจังใดก็ได้ขอสำรวจจังหน่อย เพราะว่า <laughs> จริงๆแล้วการสำรวจ พื้นที่เกษตรกรนี่คือจังเฮาชาวบ้านนี่เนาะบ้านๆพูดน่ะไผลอกอ่ะไม่ไผลอกครับไผลอก ตามจริงๆแล้วตามปกติเขาแล้วไผลอกนี่อยู่ในป่าในดงหมู่นี้บ่ได้อยู่ในไหนาจังซี่นะครับ เอาหัวมาปลูกนี่ เอาหัวมาปลูกอยู่นี่จักปีเลยเนี่ยไผลอกนี่โอ้ยปีแล้วเนี่ย
ปีเดียว
โอ้ปีเดียว นี่แหละครับแกงโอ้ยแกงไข่มดแดงพี่น้องไผ่ลอกไผ่ลอก จริงๆแล้วตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาไป เก็บอยู่ผลอยู่ย้ำเก็บเห็ดเก็บหยังนอกขึ้นไปนั่นโขกในป่านะ ไผ่ลอกนี่ได้มาเป็นกำเป็นกันเด้แกงนี่แต่แกงนั่นจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดถึกสูตรจังน้อยครับคันบ่ถึกสูตรมันสิระคายจังน้อย สำหรับคอเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวตามหมวดรถเขาไปข้างในว่าแกมีหยังสิโชว์แน่ว่าโอ้ต้นยางนี่หลายปีแล้วครับเนี่ย5 ปีได้ป่ะหมวด ต้นยางเนี่ย5 ปีได้ไหมเนี่ย
ยังได้2-3 ปี
โอ้3 ปีโอ้3 ปีขนาดนี้ก็ถือว่าโอ้โหบ่ธรรมดา บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา อ่ะไปเข้าข้างในกันเนาะไปเบิ่งสวนหม่วงทางในหน่อยว่าเพิ่นมีสวนหม่วงปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ไรนาสวนผสมครับนี่ก็แปลงนากำลังเพื่อฟื้นไว้เพื่อที่จะให้หญ้าตายน้อยแล้วก็ มาฟื้นมาหว่านอีกทีนึงเนาะ
เพิ่งได้มาอยู่บ้าน2 ปีเพิ่งได้ทำได้2 ปี
ได้2 ปีก็ถือว่าโอ้โอเคต้นไม้ต้นไร ก็อุดมสมบูรณ์จังซี่ก็โอเคแล้ว เนี่ยครับระบบน้ำมาจากพุ่นแล้วน้ำโซลาร์เซลล์พุ่นแล้วครับที่ปั่นขึ้นมาเนี่ยมาใส่โอ่งไว้แล้วก็ ได้หดได้นี่เนาะใส่แรงก้นหดก็หมายถึงว่าอ้าวอินทผลัมโอ้อินทผลัมกำลังขึ้นบัดเนี่ย ใส่เกียร์บ่เลยเกียร์ นี่คือสูตรพิเศษเด้อเกียร์เด้อ เฮาไปอยู่ตะวันออกกลางมาเกือบ7 ปีเนี่ยเฮากินอินทผลัมนี่โดยที่ว่าธรรมชาตินี่หวานจนไม่หมองหวานเลยหวานไข่ลิ โอ้กำลังงามตัวนี้ไหมเอาพันธุ์มาเถอะเนี่ย
พันขอเพิ่นมาปลูก
โหทามันอินทผลัมนี่ไหม นี่เอาบัดนี้เฮาสิมาเบิ่งว่าพืชชนิดนี้เนี่ยมันเป็นพืชแมงแรง พืชตะวันออกกลาง
แม่น
บัดนี้เฮามาปลูกเมืองไทยเฮาเนี่ย มันสิรสชาติคือเขาบ่ นี่ล่ะมองสิบำรุงรักษามันหม่องนี่ล่ะมันสิเป็นไหนมันคือมีสูตรบ่เขาบอกว่าบ่จังได
แต่ไอ้ขุดไอ้ ร่องพื้นมันประมาณใน60ขุดหลุมลง 60 เซน
อืม อืม
แต่ว่าเขาให้ขุดลึกกว่านั้นแหละแต่ว่าเขาใส่แรงงานคนมัน
มันก็เลย
ขุดได้ ตามกำลังตัวเอง
แมน
แล้วก็เอาปุ๋ยคอก
อืมอืม
แกบแล้วก็ ใบซ้ำสาเฮาเนี่ยใบกำปูเนี่ยลงร่องพื้นมันแล้วก็ค่อยปลูกกบดิน
อืมอืม ครับ ครับสูตรพี่น้องสูตรบ่ลับดอกสูตรบ่ลับฟังไว้พี่น้องผู้ใดมีเวลาเป็นหยังก็หามาปลูกกันเนาะ
เพราะว่าดินบ้านเฮาเนี่ยมันเป็นดินภาคอีสานมันดินบ่อุดมสมบูรณ์เฮาก็ต้อง
อินทผลัมนี่ก็ได้ มันบ่คืออันนั้นเนาะ
ร่องพื้นก่อนปลูก
แต่ว่าบ้านเฮามันก็เป็นดินทรายดินนี่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเทียบกับตะวันออกกลางแล้วตะวันออกกลางเนี่ยมันเป็นดินแบบว่าเป็นดินดานเป็นหินเนี่ยมันคืออยู่ได้มันคือหวาน เขาบ่ได้รดน้ำแบบเนี่ย
แม่น แต่ว่าตัวนี้เฮาคือว่าเฮาบำรุงรักษาเฮาอยากเลี้ยงให้มันโต
<laughs> เออ เออ ให้มันไง เออให้มันโตเร็วให้มันนั่นเร็วให้มันนั่นกิน
ทันกินน่ะนะ
ฟังทั้งนี้จากต้นนี่
นี่ก็ปลูกเลี้ยงไว้ประมาณ12ต้น
หนึ่งสองสาม โอเคนะ
ทั้งหมดนี่ 12ต้นแล้วก็อีกสวนนั่นก็สิปลูก
สองต้นโอ้โหมัน เริ่มสีใหญ่ เท่าทับเที่ยวเดียวกันเล่นปะ เบิ่งลักษณะแล้วเนี่ย ใหญ่ใหญ่เทียบเท่ากัน
แต่ว่ามันก็ เพราะว่ามันก็ แต่ว่ามันก็เป็น มักน้ำเติบอยู่เด้เพิ่นนี่ก็ได้ว่าเป็นพืชทะเลทราย
เอ้ย มัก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 
แม่น
มักเพราะว่ามันผิดดินเด้ มันผิดดิน เงาของเขาเนี่ยคือเงาผ้าบ้านเขาเนี่ยนะ
แม่น
แข็งแท้ๆเด้เนี่ยน้ำก็มีแต่หัก แต่ว่าหวาน อันหมู่เขาเพิ่นขายในไอ้ในห้างนี่ยังว่าหวานเพิ่นไปเคลือบมาบ่แม่นได้อินทผลัมเนี่ยขันของแท้มันเนี่ยบ่ต้องเคลือบบ่ต้องหยังเลย หวานโดยที่ว่าธรรมชาติของมันจริงๆอ่ะ โอ้
เป็นแบบไปไร่นาสวนผสมเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่า
แม่นแต่หน้าส่วนผสมเศรษฐกิจพอเพียง
แบ่งปลูกเขานี่
ปลูกเขา
4 ไร่ แล้วก็ปลูกม่วงนี่5 ไร่
บักม่วงนี่ก็หาเลยเออบักม่วงนี่หาไรดิเนี่ย
5 ไร่เด้เนี่ย
เอาคาดการณ์ผิด ว่าผมคาดการณ์ว่า2 ไร่พะนะ
5 ไร่
โอ้มาธรรมดาตัวหาไรนี่แม่น
ประมาณปลูกได้ประมาณ
โอ้
130ต้น
ป๊าด ถ้าเทียบมันใหญ่ขึ้นไปเนี่ยบัดนี้ มันจะบ่ห่มเงาคักบ่เลย
ร่มรื่นแล้ว
โอ้ยเนี่ยคันอินพลัมใหญ่ขึ้นแล้วก็ต้นม่วงใหญ่ขึ้นนี่โอ้โหเริ่มเรื่องขนาดเลย นี่แหละคือวางหมากแปลนแต่คันวางหมากไปหลายปีก็นี่ก็สิดีเด้เนาะ
แม่นเสียดายว่ามันได้มาอยู่บ้านช้าไปหน่อยนึง
<laughs> เออทราบไปหน่อยนึงอ่ะ
แต่มาอยู่โดนก็นี่มันสิเขียว้เบิดแล้ว
โอ เขียวเบิดแล้วบัดนี้เขียวเบิดแล้ว โอ้เสียดายเสียดาย
แต่ว่าในบริเวณนี้มีสวนนี่แหละเขียวที่สุด นอกนั้นก็แห้งแล้งไปเบิด
ก็แรงน้ำเนาะ นี่ครับคู่สาก็เป็นบักม่วงเนาะ
นั่นผู้ใดอยากเข้าก็ให้เพิ่น
เป็นบักม่วงเป็น
เก็บเอาเลยนะ
ต้นที่ไม่ยืนต้นกับลายซี่หลายอย่างน้ำกัน นี่ต้นบักม่วงเพิ่นว่าที่ เฮ้ยอันนี้พันธุ์ยังก่อนเนี่ย
น้ำดอกไม้มัน
โอ้น้ำไม้มัน โอ้เพิ่นว่าจะเอาม่วงฝากไว้นะว่ามาเยี่ยมมาเยียนกันทีนึงว่าซั่นว่าโอ้หน่วยใหญ่ตัวนี้ไหม
นี่
บ่ธรรมดาตัวนี้ไหมโอ้
โอ้ยเกือบโลละ
เออเนาะ เขาท่าเว้ย โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้ เอา
มาทางนี้ทางนี้
โอ้หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ งาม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 
เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้
นั่น พูดอ่ะ
หน่วยนี้พอได้อยู่เอาเดี๋ยวเด้อ้
โอ ยงาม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  โอ้สุดยอดนี่แหละครับผลพลอยได้หมายถึงว่า อยู่ตามไร่ตามมาเนาะ บักปลูกบักม่วงบักเงี้ยไว้ก็ มีอยู่ไม่กินพี่น้องบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะ ผู้เพิ่นก็ปลูกเฮาก็ปลูกกันต่างคนต่างปลูก มันก็มีอยู่ไม่กิน
เนี่ย
นั่นโอ้สองหน่วยนี่แหงงามคักว่ะเนาะ สองหน่วยนี่แหงงามคักว่ะเพิ่น ห่อไว้เทิงโอ้ เอา
โอ้ยบ่ทันได้
จักปีแล้วเนี่ยมะม่วงต้นเนี่ย
โอ้มันปลูกไว้แต่ ก่อนสิมาอยู่บ้านโอ้ยบักม่วง
โอ้ นั่นละสำนั่นละสำนั่นละเบ้าหลาย เอาจักน้อยจักน้อยพอได้กินพอซิเบิ่ง พอซิเบิ่งพออันนั้น
มันบ่ทันได้พอกินเด้เนี่ยพอกินสิลักษณะนี้
แม่นอันนี้แหละคือหมายถึงว่าเอาเฮาไปบ่มเนาะ
บ่ต้องบ่มอันม่วงอันนี้กินดิบ
เตี้ยโอ้กินได้เลย
แม่น กินได้เลย
โอ้ยโอเคว่าท่านปาดกินเลยจักน้อยเนี่ย <laughs> เอาโอเค
ครับผม
ข้างสั้นก็ คลิปนี้ก็ขอ มาเยี่ยมมาเยียนกันส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะสิติดตามหมวดรถต่อไปว่า ความก้าวหน้าของเกษตรกรนี่เศรษฐกิจพอเพียงไร่นาสวนผสมนี่สิก้าวหน้าไปถึงขั้นใดหรือสิมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาให้เบิ่งให้ได้ดูแลเนาะ
แม่น
ให้ได้เป็นตัวอย่างแก่เยาวชนแก่ชนรุ่นหลังเขาต่อไป โอเคเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ขออำลาสำนิทก่อน
ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีบักม่วงมาฝากลุง้ออดนำ
โอ ยขอบคุณครับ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 ผม